ให้ด้านพมเองเนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับ ส่วนของ ส่วนหนึ่งของนั่นนะนี่อันนี้ที่ต้องประสานงานก่อนได้เลยนะครับ ครับมันเป็นนักกฎหมายอ่ะที่จะต้องไต่สวน อยู่ไหนอ่ะอ้าวนี่นี่ เอาไปอย่าง
จริตต่อคสช
ครับครับ ก็เสนอไปตอนนี้อยู่ระหว่างการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างสำนักงานปปชกับทางด้านฝ่ายกฎหมายของคสชนะครับปปชเองเนี่ยเราจะเสนอเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายหลายๆหลายๆเรื่องนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปปชเนี่ยยกตัวอย่างเช่นกฎหมายที่เคยให้ข่าวไปนะกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอายุความ อายุความเนี่ยนะครับปปชก็จะเสนอ ไปว่าอายุความในเรื่องของการทุจริตเนี่ยนะครับอาจจะให้ยืดอายุความไปหรือว่าอาจจะให้ไม่มีอายุความเลยอะไรทำนองนี้นะครับแต่ก็พูดตลอดเวลาว่าในในส่วนตัวของประธานเองเนี่ยประธานคิดว่าไม่มีอายุความเนี่ยมันไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่ายืดอายุความไปเนี่ยให้เหมาะสมเนี่ยอาจจะ อาจจะเป็นไปได้นะฮะอาจจะคุยกันเพราะว่า เรื่องของอายุความของของเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยปัจจุบันมันจะมีอยู่ประมาณสิบห้าปีถึงยี่สิบปีซึ่งบางทีมันไม่เพียงพอนะครับก็ทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยใช้ช่องว่างของกฎหมายเนี่ยในการที่จะ หลีกหนีไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะปรับปรุงเรื่องนี้
ครับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันภาคเอกชนเนี่ยฮะตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวควบคู่ไปฮะทางปปชมีการพูดคุยกันกับองค์กรเหล่านี้ไหมฮะ
แน่นอนฮะเรามีการประสานงานกันกับองค์กรต่อต้านการทุจริตนะครับของภาคเอกชนนะฮะมหาวิทยาลัยเอกชนเช่นในเรื่องของหอการค้านะครับสมาคมทนายความอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสมาคม สมาคมธนาคารหอการค้านะครับอันนี้ก็ร่วมมือกันอยู่นะครับเช่นของคุณคุณประมลนะคุณประมลสุธีวงศ์เนี่ยก็ร่วมมือกันนะครับในการ <coughs> ดำเนินการ ต่างๆนะครับ
องค์กรต่อต้าน